ระหว่างคลอดเองกับผ่าคลอดเรามีไอเดียอะไรที่แตกต่างจากหมอสูตินารีแพทย์ไหมครับ
อืม
ว่าแบบควรคลอดเองนะ หรือควรผ่าคลอดนะอะไรประมาณเนี้ยมีไหมฮะ
จริง ๆ ต้อง น่าจะต้องควรคลอดเองนะคะ คลอดตามธรรมชาติ
อืมอืมอืมจริงๆเราก็โปรโมทให้อยากให้ทุกคนคลอดเองเหมือนกัน
เพราะว่าจริง ๆ เมื่อก่อนน่าจะไม่มีการผ่าคลอดอะค่ะ
อืมอ๋อจริงเออใช่ใช่
สมัยก่อน ดังนั้นเราอาจจะไม่มีองค์ความรู้เรื่องนี้ แต่ว่าปัจจุบันนี้คนไข้ส่วนมากก็สักเกินครึ่งหนึ่งในคลินิกเปิ้ลก็เป็นคนไข้ผ่าคลอดนะคะ
ผ่าคลอดใช่ไหม
ของพี่นัทก็น่าจะเหมือนกันไหมคะ คือเวลาคลอดเองคนไข้จะฟื้นฟูร่างกายได้ดีกว่า
อ่าใช่
คลอด
คลอดปุ๊บสามชั่วโมงเดินได้เลย
ใช
แต่ถ้าผ่าคลอดอาจจะต้องวันถึงวันครึ่งเกือบสองวัน
่ น้ำนมก็มาเร็วกว่า
อ่าเหมือนกันใช่เพราะว่าการปวดถ้าปวดน้อยน้ำนมมันก็จะถูกผลิตได้ดีขึ้นแต่เมื่อไหร่ผ่าตัดคลอดแล้วปวดเยอะขึ้นน้ำนมอาจจะมาช้าลง
เหมือนกันไหมคะ อา อาจจะเป็นประมาณตรงนี้ อืมดังนั้นในมุมมองของเปิ้ล
อ๋อเออ
เปิ้ลก็รู้สึกว่า สมมุติว่าถ้าเราผ่าคลอดแล้วมันเป็นการกระทบธาตุดิน
อืม อ่า
โดยตรงใช่ไหม
อ๋อ
ก็คือเหมือนเราแบบผ่าลงไป
อ๋อกระทบธาตุดินก็เลยทำให้อาจจะการฟื้นฟูอาจจะยากกว่า
ฟื้นฟูอาจจะช้าขึ้น เพราะว่าธาตุดินก็เป็นธาตุหลักในร่างกายเหมือนกัน
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ